แย่งกันกินข้าวโพดใหญ่เลย อะไรเนี่ยบังกล้อง เฮ้ยโห
โอ้ แม่งหลบ
ชอบกินข้าวโพดกันเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย ชอบกันมากเลยนะข้าวโพดเนี่ย กินได้แต่ห้ามกินบ่อย กินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวท้องเสีย อุตส่าห์จะบำรุง เจ้ามิ้วเนี่ยตัวแม่เนี่ยตัวแม่เนี่ย
ออกมาออกมาแล้ว
คุณลูกเนี่ยคุณลูกแย่ง คุณลูกแย่งคุณแม่กินแล้วเนี่ย ฮะ ตัวเล็กแย่งคุณแม่กินนะเนี่ย อืม ไป แย่งแม่กินนะ
ออกมาอีกตัว
ไหนตัวเล็กเข้ากรงเลยเข้ากรงเลย เฮ้ย เข้ากรงเนี่ยบังจอเนี่ย อืม โอเค นะโชว์โชว์กินข้าวโพดโอ้ย ให้กินได้นะแต่ห้ามกินเยอะนะ
เห็น เห็นนิ้วอด เออ
แม่แม่อดกิน
เออ
แม่กินนิดเดียวพอ
โอ้
แม่ให้ลูกกิน นะโอ้ยชอบ
อดโอ้ย
กันนะอืม เฮ้ย